เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีอีกรอบครับพี่ๆสวัสดีครับครับ
แนะนำตัวพี่สื่อสักนิดนึง
ครับผมสวัสดีครับผมเฟิร์สฉลองรัตน์ครับผม
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงานกับคุณพ่อ
ครับ ก็วันนี้อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าวันนี้เป็นการร้องเพลงที่ร้องกับโคโคโรครับเป็นเพลงเหมือนแบบเอาจริงๆแล้วเป็นเพลงประจำของเอ่อของเขาเรียกว่าอะไรของกิจกรรมนี้เลย
อืม
แบบเขาทุกๆปีเนี่ยก็จะมีคนมาร้องเปลี่ยนกันปีนี้ก็จะเป็นตาของเราครับผม
เป็นยังไงบ้างปีนี้ถึงตาของเราแล้วได้ขึ้นมาโชว์
ครับก็ตื่นเต้นครับไม่ได้ขึ้น stage มานานมาก
อืม
ก็แต่ว่าก็จริงๆอ่ะได้โคโคโรเขาช่วยไกด์ตอนที่อยู่แบบว่าอยู่ห้องซ้อมห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เขาก็จะแบบว่าจริงๆจริงๆอ่ะได้เพื่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เพื่อนแบบเพื่อนแบบช่วยไกด์ไว้เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
คือจากอ่า แล้วจะมีการเตรียมตัวแบบซุ่มซ้อมอะไรมาไหม
ตื่นเต้น ครับ ประมาณเดือนเดือนกว่าๆเดือนประมาณเดือนกว่าๆครับตั้งแต่เอาจริงๆเหมือนพอได้เพลงมาปุ๊บผมก็ไปนั่งฟังเหมือนกับของปีๆก่อนๆอะไรเงี้ยครับว่าเขาแบบร้องยังไงเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าเหมือนกับก็พยายามแบบทำไปก่อนช่วงแรก
อืม
ใช่ครับแล้วก็ค่อยๆแกะเนื้อแกะเนื้อแกะเนื้อจนพอมาถึงห้องซ้อมอะไรเงี้ยครับห้องห้องอัดก็จะมีเพื่อนนี่แหละครับคอยไกด์ให้
อืมอ่า
ใช่ครับ
ยากนะคะก็ต้องร้อง
ก็จริงๆถ้าถ้าลองถ้าแบบเราชินกับเพลงอะจริงๆไม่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 ยากเลยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าไม่ชินก็อาจจะต้องแบบอาจจะต้องแบบตั้งใจฟังนิดนึง
อืมมีแบบคำไหนที่แบบออกเสียงยากตรงนี้ไหมที่เราแบบไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
มี มีมีคำที่ออกเสียงยากครับอย่าง เอ่อบางบางอันที่มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นคำคำเร็วๆรัวๆแบบรวมกันนะครับบางอันออกเสียงแบบเหมือนแบบใช้อืมอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับหรือแบบนือ
อ่า อ่า
อืมอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบเราก็แบบไม่ค่อยชินบางทีเราก็ลืมออกเสียงเราเหมือนเราข้ามคำไปเลยอะไรเงี้ยก็มีวนหลายรอบเหมือนกันเหมือนบางทีก็ผมก็แบบตอนที่อยู่ในห้องอัดก็ถามโคโคโรว่าถูกไหมแล้วก็แบบว่าแต่โคโคโคโรพูดไทยเก่งมากพูดไทยเก่งมากเลยครับก็เลยแบบเออเพื่อนก็แบบช่วยไกด์ว่าแบบเสียงที่ออกถูกต้องคืออย่างนี้นะอะไรเงี้ยบางที แล้วก็เพื่อนแบบบางทีก็แบบเหมือนฟังไปก่อนแล้วก็มาดูว่าเฮ้ยต้องแก้ไหนบ้าง
มีลองทักพูดให้ฟังสักประโยคได้ไหมคะแบบ
แก้เยอะเหมือนกัน ครับ
ในท่อน
เอ่อมีท่อนญี่ปุ่นกับท่อนไทย
ลองท่อนญี่ปุ่น
อ่าเอ่อ นะครับ
แล้วมึงร้องไปเมื่อกี้นะ
แต่ร้องท่อนเพื่อนแล้วเอ่อ เอาช็อตเลยเอ่อขอโทษครับ
อ่ะลอง ลองลองไทยแล้วก็ลองญี่ปุ่นไปพร้อมกันก็ได้
อืมอ๋อโอเคได้แล้วครับได้เรียบร้อย読みかけてた本として振り返れば二つのかけอ่ะอันนี้เป็นท่อนเพื่อนนะครับ
อ่าอุ้ยกำลังเติมเลยอ่ะ
อันนี้ท่อนท่อนแรกครับ verse แรก แต่จริงๆมียาวกว่านี้อีกมาก
เฮ้ยแต่เราก็ถือว่าเราร้องเก่งแล้วนะคะแบบว่าก็ยังแบบสำเนียงชัดอยู่นะ
ครับ เฮ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับ
เฮ้ยเราต้อง จริงแล้ว
เฮ้ย
ร้องเพอด้วยร้องเก่งด้วยเออแต่ก็ยากนิดนึงเนาะภาษาญี่ปุ่นอ่าถ้างั้นฝากแฟนๆตามงานนี้นิดนึง
ครับ อืม ครับ ครับผมฝากด้วยนะครับ งานนิปปอนฮาคุนะครับ ในปีนี้ ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับงานนิปปอนฮาคุอยากจะบอกว่ารวมความเป็นญี่ปุ่นที่นี่เลยใครที่ว่าใครที่ชอบในความเป็นญี่ปุ่นนะครับอยากจะบอกว่าที่นี่มีครบแน่นอนครับผมก็ไว้มาเรียกว่าอะไรมาร่วมกิจกรรมกันนะครับในวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดใช่ไหมครับ ครับผมก็ใครที่อยากมาร่วมกิจกรรมนะครับอย่าลืมมานะครับในวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับผมอยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยสนุกมากๆคนเยอะมากๆเลยครับกิจกรรมนี้ท่วมๆเลยมีอาหารด้วยสำหรับใครที่แบบหิวอะไรอย่างนี้ก็แวะทานข้าวก่อนได้ครับแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกันครับผม
อัปเดตผลงานกันสักนิดนึงทำอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
ครับผม ครับผมก็จะมีซีรีส์ที่เพิ่งจบไปครับเอ่อของ Reset ครับผมก็สามารถกลับไปย้อนดูได้ครับผมเรื่องนั้นก็จะแสดงเป็นแบบตัวร้ายหน่อยแบบว่าเวียงเวียงใช้ตาเยอะๆจิกๆเยอะๆหน่อยครับส่วนอันล่าสุดครับผมจะ on วันที่เอ่อสามสิบเอ็ดตุลาครับผม Love Song ครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ
ก็ยังได้แบบร่วมงานกับ
ญี่ปุ่น
ทางญี่ปุ่นอ่ะเป็นยังไงบ้างคะแบบ
ทางญี่ปุ่นเรื่อยๆเลย ครับ
เราเป็นมี spoil แบบได้นิดนึงไหมว่าเป็นยังไงบ้างในซีรีส์
ครับ spoil ได้ไหมครับ
spoil ได้ไหมคะ
spoil หนังได้ไหมอืม
character เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นเป็นใคร
ได้ใช่ไหม ครับผมก็จริงๆเล่นเป็น <laughs> บอกเล่นไม่ได้ character character จะมีความแบบอาจจะมีความเป็นตัวผมเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนผู้กำกับที่เออเขาเลือกมาเขาบอกว่าจริงๆอยากได้ความเป็นเฟิร์สอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเป็นความแบบสดใสสดใสหน่อยเพื่อนๆกวนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เดี๋ยวยังไงฝากพี่ๆทุกคนเอ่อติดตามดูแล้วกันครับ แต่บอกว่าเรื่องนี้ก็จะเป็น ไทยสลับญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองติดตามดู
โอเคมีฝากผลงานฝากแฟนติดตามผลงานปีนี้นิดนึง
ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับ Love Song นะครับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับเป็นผลงานของทางไทยกับญี่ปุ่นร่วมมือกันนะครับผมก็จะมีนักแสดงไทยและก็นักแสดงญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้น่าจะมีเอ่อถ่ายซีรีส์เพิ่มเติมแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าเป็นซีรีส์เรื่องอะไรนะครับแต่ว่าเร็วๆนี้เลยครับผม
ได้เจอแน่นอนปีนี้
ได้เจอแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปก่อนนะ
ครับ
รอ
ครับ
ได้ไปเลยได้ไปขวา ขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาขวา
ครับ
เข้ากลางเลยครับ
ครับ
ขอก็มีต่อค่ะ
ค่ะใครยังไม่ได้ยกมือเลยครับ
ค่ะ
โอเคไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคนะคะ
เรียบร้อยแล้วบอกนะคะ